สวัสดีค่ะ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่ม Active Learning Science สมาชิกกลุ่มประกอบด้วย 1. นางวรัญญาแสงน้ำ 2. นายศิโรรัตน์ทองจำรูน 3. นางสาวเมธินียันดี 4. นางสาวขวัญฤดีหนูแก้ว 5. นางสาววิไลรัตน์จิตธรรม และ 6. นายวีรพงษ์ใจทัศน์ ขอนำเสนอการพัฒนาผู้เรียนเรื่อง การพัฒนาผู้เรียนด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ด้วยชุดการสอน Instructional Package 5E Plus IP เพื่อยกระดับผลการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของผู้เรียนโรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ ปีการศึกษา 2566 ที่มาและความสำคัญของปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนพบว่า 1. ผู้เรียนขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 2. ผู้เรียนขาดความเอาใจใส่ไม่สนใจบทเรียน ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน 3. ผู้เรียนขาดความรู้พื้นฐานในเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของผู้เรียน กลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ 1. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 จำนวน 32 คน 2. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 จำนวน 27 คน 3. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 จำนวน 27 คน 4. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 จำนวน 28 คน 5. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 จำนวน 30 คน 6. ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 จำนวน 28 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 172 คน การสร้างเครื่องมือ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E และจัดทำชุดการสอนประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยการวัดและประเมินผลหลังการจัดการเรียนรู้ สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ การใช้ค่าร้อยละ และค่าเฉลี่ยค่ะ
รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ด้วยชุดการสอน การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ และค้นความจริงต่างๆ ด้วยตนเองจากการลงมือปฏิบัติ การแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง และมีครูผู้สอนคอยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ของผู้เรียน รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ด้วยชุดการสอนขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ จัดกิจกรรมหรือสถานการณ์กระตุ้น ยั่วยุหรือท้าทาย ให้ผู้เรียนสนใจสงสัย ใคร่อยากรู้อยากเห็น หรือขัดแย้ง เกิดปัญหา ทำให้ผู้เรียนต้องการศึกษา ค้นคว้าทดลอง หรือแก้ปัญหา สำรวจตรวจสอบด้วยตัวของผู้เรียนเอง ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา สำรวจตรวจสอบปัญหา หรือประเด็นที่ผู้เรียนสนใจ ใคร่รู้วิธีการตรวจสอบ อาจทำได้หลายวิธี เช่น ทำการทดลอง ทำกิจกรรมภาคสนาม ขั้นที่ 3 ขั้นอภิปรายและลงข้อสรุป วิเคราะห์ อธิบายความรู้หรืออภิปรายซักถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ หรือสิ่งที่ค้นพบเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความรู้ความเข้าใจในองค์ความรู้ที่ได้อย่างชัดเจน ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ เป็นการนำความรู้ที่สร้างขึ้นไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม หรือแนวคิดที่ได้ค้นคว้าเพิ่มเติม หรือนำแบบจำลอง หรือข้อสรุปที่ได้ไปใช้อธิบายสถานการณ์หรือเหตุการณ์อื่น ถ้าใช้อธิบายเรื่องต่างๆได้ ก็แสดงว่าข้อจำกัดน้อย ซึ่งก็จะช่วยให้เชื่อมโยงกับเรื่องต่างๆ และทำให้เกิดความรู้กว้างขวางขึ้น ขั้นที่ 5 ขั้นประเมิน เป็นการประเมินการเรียนรู้ด้วยกระบวนการต่างๆ ว่านักเรียนมีความรู้อะไรบ้าง อย่างไร และมากน้อยเพียงใด จากขั้นนี้จะนำไปสู่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆ
ต่อไปจะเป็นชุดการสอนนะคะ ชุดการสอนก็คือการนำเอาสื่อประสมที่สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาและประสบการณ์ของแต่ละหน่วยมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ชุดการสอนนิยมจัดไว้ในกล่องหรือซองเป็นหมวดๆนะคะ ภายในชุดการสอนประกอบด้วยคู่มือการใช้ชุดการสอน สื่อการสอนที่สอดคล้องกับเนื้อหาและประสบการณ์อาทิเช่น รูปภาพ สไลด์ เทป แผ่นคำบรรยาย เป็นต้นนะคะ Model and Buddy Teacher นะคะ ครูศิโรรัตน์ทองจำรูนและครูวิไลรัตน์จิตธรรมนะคะ จะพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ครูวรัญญาแสงน้ำและครูวีรพงษ์ใจทัศน์ พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษา ครูขวัญฤดีหนูแก้วครูเมธินี พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ
ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้
ประเด็นการสะท้อนผลการสอน ฝึกปฏิบัติ และกิจกรรม ประเด็นด้านผู้เรียน ประเด็นด้านครู ประเด็นด้านบรรยากาศ ประเด็นด้านสื่อการสอน และประเด็นด้านกิจกรรมนะคะ โดยในภาพรวมผู้เรียนมีความสนใจกระตือรือร้นในการเรียน ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เพิ่มมากขึ้น จากการใช้ชุดการสอนและที่สำคัญผู้เรียน มีผลการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพิ่มมากขึ้นอยู่ในระดับดีดังนี้ ระดับประถมศึกษา ผู้เรียนมีผลการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ 68.04% และระดับมัธยมศึกษา ผู้เรียนมีผลการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ 76.09% ประเด็นด้านผู้เรียนนะคะ ด้านการวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการสืบเสาะหาความรู้ โดยชุดการสอนช่วยให้ผู้เรียนตื่นตัวในการเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนมีแรงจูงใจจากสื่อการเรียนการสอน คลิปการสอน แบบจำลองสื่อออนไลน์ และเกมต่างๆ
ค่ะสำหรับประเด็นด้านกิจกรรม การจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการสืบเสาะหาความรู้โดยชุดการสอน ผู้เรียนได้ใช้ความคิดมากกว่าความจำ ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนได้ประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ การบันทึก การค้นหา การรวบรวมข้อมูล การสำรวจ การลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ด้วยตนเอง และผู้เรียนยังสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่น สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุผล ผู้เรียนรู้จักคิดแก้ปัญหา คิดตัดสินใจ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สร้างสรรค์ความรู้และทักษะ ผู้เรียนรู้จักประเมินการทำงานด้วยตนเอง และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้น สำหรับประเด็นด้านครูผู้สอน สื่อการสอน และบรรยากาศการสอน ประเด็นด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีน้ำเสียงชวนฟัง และมีจังหวะในการพูด มีการเสริมแรงผู้เรียนและชื่นชมผู้เรียน มีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนในการนำเสนอการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีปฏิสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เรียนกับครูได้ดี ประเด็นด้านสื่อการสอน สื่อการสอนที่ครูนำมาใช้เป็นสิ่งที่มีอยู่รอบตัวของผู้เรียน มีความแปลกใหม่ ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเป็นอย่างดี สื่อการสอนมีความเพียงพอ และเหมาะสมแก่การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นด้านบรรยากาศการสอน บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ทดลองด้วยตนเอง ผู้เรียนทำให้มีเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ มีความสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น
จุดอ่อนจุดแข็งของการสอน จุดแข็งนะครับ กิจกรรมและส่งเสริมให้ผู้สอนและผู้เรียนได้แบ่งปัน ความรู้ คิด วิเคราะห์ แสดงความคิดเห็น ใช้เทคนิคการสอนที่เน้นการตอบสนองของผู้เรียนเป็นหลัก กิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ กิจกรรมการเรียนการสอนมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นจุดอ่อน การจัดกิจกรรมมีข้อจำกัดในการดูแลควบคุมให้ผู้เรียนดำเนินกิจกรรมไปในทิศทางที่ผู้สอนวางแผนไว้ ผู้เรียนกลุ่มอ่อนยังคงทำกิจกรรมไม่ทันเพื่อน การจัดกิจกรรมใช้เวลานานทำให้ผู้สอนไม่สามารถจัดการเวลาที่มีอยู่กับจำนวนเนื้อหาหลักสูตรที่มากได้ ผู้เรียนบางคนคุ้นชินกับการเรียนโดยวิธีการรับความรู้จากครูมากกว่าการลงมือปฏิบัติครับ ต่อไปเป็นแนวทางการปรับปรุง แนวทางการต่อยอดไปสู่วิจัยหรือนวัตกรรม จัดกลุ่มผู้เรียนนะครับ ควรพัฒนาผู้เรียนกลุ่มอ่อน เน้นการจัดการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การสอนที่มีความหลากหลายและแปลกใหม่ เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจให้ผู้สนใจการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ และเกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ เช่น เกม หรือสร้างชิ้นงาน โดยวิธีการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคลเข้ามาช่วย และจัดกลุ่มผู้เรียนเพื่อนำมาพัฒนาให้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้น และก็พัฒนาการคิดและการวิเคราะห์ ควรศึกษาหาข้อมูล เทคนิค หรือกลยุทธ์ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาชุดกิจกรรม และสื่อการสอนให้มีความหลากหลายน่าสนใจ ซึ่งถือเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาและแนวทางในการทำวิจัย
สรุปจำนวนชั่วโมงกลุ่ม Active Learning Science ในภาคเรียนที่ 1 มีการจัดกิจกรรมค้นหาปัญหา ออกแบบแนวทางการแก้ปัญหา เลือกรูปแบบนวัตกรรม วางแผนกิจกรรม ปฏิบัติและสังเกตการเรียนรู้ ได้จำนวนชั่วโมงทั้งหมด 9 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 2 ได้ดำเนินกิจกรรมตามวงรอบ และสรุปการร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ รวม 1 ปีการศึกษา 13 ชั่วโมงค่ะ ภาพบันทึกการเสวนากลุ่ม Active Learning Science ต่อไปเป็นภาพสังเกตการสอนของ Model and Buddy Teacher กลุ่ม Active Learning Science ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพการใช้ชุดการสอนค่ะ